พรบการศึกษาภาคบังคับปีสี่ห้าอ่า ดูดีๆนะ การศึกษาภาคบังคับคือการศึกษาชั้นปีที่หนึ่งถึงชั้นปีที่เก้าของการศึกษาขั้นพื้นฐานชั้นปีที่เก้าของเราก็คือมสามทุกวันเขาไม่ออกข้อสอบหรอก ดูผู้ปกครองเนี่ยเราไปเป็นครูเราพูดถึงผู้ปกครองคือใครบางคนก็เข้าใจว่าแต่พ่อแม่หรือพ่อหรือแม่ยายเป็นได้ไหมผู้ปกครองผู้ปกครองนอกจากพ่อแม่แล้วค่ะว่าถ้าพ่อแยกทางกันอยู่เขาว่าผู้ใช้อำนาจปกครองเด็กเช่นลูกไปอยู่กับใครคนนั้นผู้ปกครองข้อสองนะเห็นไหม รวมถึงบุคคลที่เด็กอยู่ด้วยเป็นประจำเช่นเรามามีหลานมาอยู่กับเราเราเป็นผู้ปกครองเขานะ ต่อไปดูนะครับ เด็กนี่ประเด็นข้อสอบอยู่ตรงนี้ใครคือเด็กการศึกษาภาคบังคับ เด็กการศึกษาภาคบังคับคือเด็กที่มีอายุ ย่างปีที่เท่าไหร่ ย่างปีที่เจ็ด ถึงย่างที่ปีที่ สิบหก เว้นวงกลมเว้นไว้ดีๆสอบได้ชั้นปีที่เก้า แดง อายุสิบสี่ปี เรียนอยู่ม สี่ เป็นเด็กตามพรบกฎหมายศึกษาบังคับไหม บางคนก็บงกหัวก็เริ่มมีคนสอบตกสอบได้แล้วล่ะตอนนี้ทำไมต้องมาถามว่าไม่ เพราะเรียนจบม เออมาสามแล้ว เห็นไหม เขาอยู่มสี่แล้ว เอาดำ อายุสิบห้าปีเรียนอยู่มหนึ่ง เป็นเด็กการศึกษาภาคบังคับไหม เป็นเนี่ยเห็นไหมมันต้องสองเงื่อนไขนะ โอเค เราไปดู ข้อห้าข้อห้าเป็นเป็นข้อสอบนะครับเอาข้อสี่ก่อนก็ได้เขาให้อำนาจในการไปตรวจนับเด็กว่าได้เข้าเรียนไม่เข้าเรียนไปในไปสองเวลาเท่านั้นหนึ่ง พระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกเอ้าเมื่อใดพระอาทิตย์บ่ขึ้นคือมือนี่เฮ็ดอย่างไร เวลาทำการเวลาทำการภาษากฎหมายเขาต้องให้เขียนไว้อย่างนั้นนะ ถ้าไม่มีนาฬิกาพระอาทิตย์พระบินไปบิณฑบาตนะเห็นไหมเขาใช้เวลานี้โอเคข้อห้าครับ สมมุติว่าเรานะไม่ใช่ ใครก็แล้วแต่สมมติอยู่เราไม่ใช่พ่อแม่แต่มีเด็กมาอยู่กับเราเด็กตัวนี้คือวัยการศึกษาภาคบังคับนะ เราต้องรีบแจ้งเขตพื้นที่ หรือ ถ้าโรงเรียนสังกัดท้องถิ่นนั้นเราก็แจ้งท้องถิ่น ว่าแจ้งภายในกี่เดือน หนึ่งเดือน ยกเว้นพ่อแม่เขามาอยู่ด้วย นะ โทษมีสองระดับไม่มีจำคุกนะปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทคือยังไงผู้ปกครองปรับผู้ปกครองไม่ส่งเด็กเข้าเรียน นะอันนี้โทษเบา อันที่สองคือ ไม่อำนวยความสะดวกแก่เจ้าหน้าที่หมายความว่าไม่เปิดประตูรับที่เขาออกไป ตรวจนับเด็กในข้อ ในข้อสี่เนี่ยเห็นไหมเขาไปตรวจนับเด็กว่าไม่ได้เข้าเรียน โทษสูงสุดคือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทในกรณีตัวนี้หนึ่ง ไม่ส่งเด็กเข้าเรียนและไม่มีเหตุผล สอง แจ้งความเท็จโอ้ยเด็กอายุยังไม่ถึงเจ็ดปีบอกว่าไม่ต้องเข้าเรียน ความจริงอายุแปดปีแล้วอย่างเงี้ยนะแจ้งความเท็จโทษสูง สองอย่างโอเค ครั้งหนึ่งเคย นับอายุเด็กเขาออกข้อสอบว่าเด็กเกิดพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเข้าเรียนปหนึ่ง ปีการศึกษาใด เราคิดง่ายๆก็เกิดเอาปีเกิดตั้งแล้วบวกด้วยเจ็ดเนาะย่างเข้าปีที่เจ็ด ถ้าบวกไม่ได้ก็ไปถามเอกคณิตศาสตร์โอเค ดูหน่อยหนึ่งหน้าสิบดูนะโดยประจักษ์เหตุผลอันควรนะครับนักเรียนจะหยุดเรียนยังไงถ้าเดือนหนึ่งไม่เกินเจ็ดวันนะเขียนข้างๆว่าไม่ติดต่อกันถ้าติดต่อกันต้องไม่เกิน ห้าวัน นะ เกือบสละแม่เกือบสละแม่ใช่ไหมเอกปฐมวัย นะครับถ้าเกินถ้าเกินนี้เขาให้ปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะ โอเค